สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องเอซังนะครับ วันนี้เราก็จะเอามาเอากระจังหน้า แก้มกันชนไปชุบนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเขาถอดเนาะ นี่ก็ น่าจะตัดเหล็กไปใส่ เขาเรียกใส่อะไรนะ ใส่เคนเขาเนี่ย นี่นะเป็นรถพี่โอนะครับ ศรีสะเกษอยู่ศรีสะเกษนะครับ เนี่ยพี่ที่พี่เขาวัดใส่เคนอยู่เนี่ย โอ้กำลังถอดแล้ว ที่เราจะเอาไปก็มีตัวไหนมั่งตัวนี้แก้มนี้ กันชน แล้วก็ ตัวนี้ตัวนี้ ก็ตัวนี้ ตัวล่างนี้เราไม่เอาตัวนี้
ไม่เอาครับเอาเหล็กไปเลยนะครับ
เอาเหล็กไปอย่างเดียว
ใช่เหล็กมันชุบได้แล้วแก้มชุบได้เหรอพี่
ชุบได้ครับ
โอเคครับ
ชุบพลาสติกมันมีที่ชุบอยู่
อ๋อที่ชุบอยู่แล้ว
ครับ
แต่นี้ไม่ค่อยมี
มันจะหายากหน่อยที่ชุบอะ
แถวนี้ไม่ค่อยมี แถวบ้านผมจะชุบเหล็กอย่างเดียวบันไดลิงอะไรพวกนั้นเนี่ย
ถ้าชุบเหล็กอะเยอะ
เออ
ไหนก็มี
เหล็กเยอะครับผม
นี่ชิ้นนี้แหละถอดไปแล้ว น่าจะใส่เคนด้วยนะครับ เนี่ยใส่ตรงนี้แหละ ใส่เหมือนคันนี้นะน่าจะเหมือนคันนี้แหละแต่ใส่ตรงนี้ เพราะว่าพี่เขากำลังทำเหล็กใส่ตรงนี้อยู่ นี่จะทำเหล็กแบบนี้มั้งนี่ทำเหล็กแบบนี้ เสริมแบบนี้นะ จับภาษีครับแล้วก็ใส่ เอ๊ะคันนี้เป็น เกียร์ออโต้หรือเปล่าเนาะเนี่ย มีตัวนี้ด้วย เดี๋ยวเปิดดู อ๋อเกียร์ออโต้ ใส่เคนได้เหมือนกัน นี่ ใช้ได้อยู่ แก้ม เอาลูกยางออกแล้วเว้ย
ครับผมเดี๋ยว เก็บยางไว้ เดี๋ยวค่อยใส่ซุปเสร็จแล้วมันค่อยใส่ใช่
ใช่
เดี๋ยวละลายหมด
ชิ้นนี้ด้วยนะ
นะ
จังหน้าด้วย
ครับผมขึ้นกลางใช่ไหมครับ
ใช่จังหน้าแล้วก็ตัวนี้ด้วยครับตัวนี้
ครับผมได้
กับอันนี้ แหละ
โอเคครับ
เสร็จแล้วจะสวยนะเนี่ย อันนี้ทำเหล็กใส่
อ่าครับ
เคนใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้วัดกันอย่างนี้เลย
โอ้โหไม่งั้น มันไม่เป๊ะมันก็น่าเกลียดเลย <laughs> เหมือนคันนู้นแหละ
แต่ดูจากคันนู้นแล้ว
อ่า
สวยอยู่ทำใส่แล้วอ่ะ พวกนี้ต้องเว้าหลบหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
มันต้อง ยิงตัวเนี้ยออกมา
อืม
ขนาดแบบยัดเข้าไป
อ๋อ
ไม่งั้นมันไม่เป๊ะอ่ะ
โอ้ นี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นเขาทำแบบนี้ครั้งแรกเลยนะ
ใส่
อ๋อโอ้ละเอียดมากเลย
อ่า
คันนี้เป็นสองเพลาเหรอหรือว่าคันเดียวครับเพลาเดียว
ของเผา
สองเพลา พาไปดูสองเพลาอ่ะ โอ้นี่ไง อ๋อ เพลาหลังอยู่นี่ นี่แผ่นเหล็กกันนั้นนะเขาจะเอาไปซับนะแผ่นเหล็กตัวนั้น ประมาณนี้แหละ โอ้โหคันนี้คันนู้นนะทำถังเลสหมดเลยข้างล่าง ข้างหลังมันเป็นถุงลมนะมันต้องมีถังลมเยอะ โอ้ถอดง่ายจัง
มันคลิปครับคลิปล็อก
ถอดประจำ
โอ้ยติดมาทำในรุ่นนี้ตลอด มีรุ่นนี้รุ่นเดียว
<laughs> นิยมเนาะรุ่นนี้เนาะ
ครับผมนี่ขาหักไปอันนึงนะ
ฮะ
ขาหักไปอันนึง นี่ มียอดนิยม
โอ้นี่ไงถุงกิ๊บเพียบเลยเนี่ย ดูดิ เตรียมพร้อมเลยเนี่ย
ทุกอย่างทำตีประกอบรถ คนเดียว ตีคนเดียวประกอบคนเดียวนี่ครับเรียบร้อย คลิปออกก่อน
ถอดกิ๊บออก
เดี๋ยวเขาจะลายเสีย
เวลามาประกอบใส่กิ๊บใหม่ปะ
คลิปใหม่ก็มีครับคลิปใส่ครบหมดแล้วครับ
กิ๊บใหม่เลย อ๋อ
ผมก็ใส่ครบหมดแล้ว คลิปเก่าคลิปเก่าแน่นหน่อย เก่าแน่นหน่อย
กิ๊บเก่าของญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแข็งแรงหน่อยของเราเนี่ยไม่ค่อยแท้เลย
กิ๊บเก่าจะดีกว่านะ
ล็อกตัว
แข็งเป๊กเลย
ฮะ ก็เนื้อมันจะหนาวอ่ะ เนื้อหนา โคกมันเสีย
เอาไปชุบแล้วหน่อย
โคกเสีย
โอ้
คนนี้โหดมาก
โอ้ ถอดแบบมืออาชีพเลยเนี่ย
นี่จะเกี่ยวมั่ว
มืออาชีพถอดซีรีส์700บ่อย
นี่กิ๊บไม่หักดีไหม กิ๊บเจอกิ๊บแท้เข้าไปแล้ว
อันนี้กิ๊บเทียม
นะ
แล้วตอนผมใส่กิ๊บเทียมอยู่จะรู้หมดคันนี้ซีรีส์700ทุกชิ้น
เฮ้ยผมเป็นประเดิมอ๋อ
อยู่ตรงไหนรู้หมดอะ
รู้หมด
มีทำอยู่รุ่นเดียว
เขาทำอยู่รุ่นเดียว
มีก็ อยู่รุ่นเดียว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
โอเค รถตรงไหนครับรถ
เดี๋ยวผมเอารถเข้ามาครับสักครู่นึงครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูที่โรงชุบกันต่อไปเลยนี่ ได้แล้วจำนวนชิ้น ที่เราต้องเอาไปชุบนะครับ